สวัสดีเพื่อนๆชาวคุกกี้รันค่ะวันนี้อยู่ในช่วง ส่วนฮาของคุกกี้รัน เสนอ โรงเรียนคุกกี้ คุณครูสอนพละศึกษา เตรียมรับประกันได้เลยครับ อะไรเตรียมรับประกัน งง <laughs> ไปกันเลย อ่ะโทษทีนะ สวัสดีจ้ะ คุณครูมีชื่อว่า โซร่วม นะจ๊ะ ครูมีชื่อว่าโซร่วมนะจ๊ะ คุณตัวมาสอน วิชาพละ ชั้นประถมศึกษา ปีที่สองห้องเจ็ดนะคะ คุณครูจะสอน การเล่นกีฬาเทนนิสให้นะคะ ตามครูนะคะ เมื่อเก็บลูกไฟก็ตีเรือๆได้เลยค่ะ โป๊ะเป๊ะโป้งปัง แล้วส้วม เอ้ยส้มจะหยดลงมาอย่างนี้นะคะ นักเรียนเวลากระโดดสองครั้งก็อย่าลืมกดสแมัชด้วยนะคะ เพื่อน้ำส้วม เอ้ยน้ำส้มจะได้มากขึ้น ตบพบรัว นะคะ แล้วก็อย่าลืมสไลด์เอ็กท่านะคะเจ๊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 ะ คุณครูน่ะ เป็นแชมป์ อะไรนะ เป็นแชมป์เทนนิส แห่งลูกแคนดี้ติดต่อกันถึงสามร้อยสมัยแล้วนะคะ ใช่สเมื่อไหร่สามร้อยสมัยลบศูนย์ออกหนึ่งตัวนะคะ คือสามสิบสมัยค่ะ คุณครูมีเพื่อนสมัยเด็กอยู่คนหนึ่งนะคะ เพื่อนสมัยเด็กคนนั้นเขาชื่อเลมอนจิค่ะ เลมอนจินะคะ เขาเก่งการเล่นคิวบิดค่ะ แล้วก็เก่งการเล่น เอ แม็ก ด้วยค่ะ แต่เขาไม่เก่งการเล่นคอร์สเวิร์ดค่ะ เข้าใจไหมคะ คอร์สเวิร์ด เขาตก เขา เขา เขาได้ <laughs> ติดขัดเยอะเลย เขาได้เกรด A บวก วิชาคณิตศาสตร์นะคะ แต่ได้เขาได้เกรด F วิชา อังกฤษค่ะ ตอนสมัยเด็กนะคะ คุณครูไปเอายืม คีย์บิดของเขามาเล่นเป็นลูกเทนนิสประจำเลย แล้วก็เขาชอบเล่นเทนนิสอยู่กับครูบ่อยๆนะคะ รักวัฒนธรรม อย่าลืมดูนะคะว่าครูจะร้องเพลงอะไรให้ฟัง ดื้อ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  เดาเดาอย่างใดก็บ่หลุด เดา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 พอ โอเค วันนี้ค่ะครูจะมาสอนวิชาพละ ด้วยการ พื้นฐานของแผ่นนี้ค่ะ หนึ่ง กดสไลด์ กระโดดสองครั้ง กดสแมัชนะคะ สังเกตดีๆนะคะว่า ปุ่มสไลด์จะเปลี่ยนเป็นสแมัชนะคะ ถ้าไม่ตบหน้าจอจะไม่สั่นนะคะ และเยลลี่เกล็ดส้มก็จะออกมาค่อนข้างน้อยเลยนะคะ เข้าใจไหมคะ ที่คุณครูสอนค่ะ คะแนนที่เก็บซ่อนขอจุๆไว้เป็นความลับนะคะ มาดูกันนะคะว่าคุณครูจะสาธิตแล้วได้เกรดเท่าไหร่ค่ะ อ๋อลืมบอกไปนะคะว่าสมบัติที่ครูใช้มีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง ครูใช้เป็นอ่าอะไรนะคะ มัฟฟินค่ะ อันนี้อร่อยมากเลยค่ะ เวลาเราเหนื่อยนะคะ กัดทีเดียว ฟื้น ฟื้นแบบไม่เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ ส่วนที่สอง กระป๋องกระทิงแดงค่ะ เหมาะ ไม่เหมาะสำหรับเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ แล้วก็ไม่เหมาะกับสตรีมีครรภ์ด้วยค่ะ ควรรับประควรดื่ม อย่างน้อยวันละไม่เกินสองขวดนะคะ สมบัติชิ้นนี้นะคะ อยู่คู่ประเทศไทยมานานแล้วค่ะ กระป๋องทิงแดงไงคะ อืม อร่อยเลย สมัครนะคะ เพิ่มคุณครูสอน เพิ่มพลังให้คุณครูสอนพละที่จะมาสอนในคาบต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูจะเก็บไว้เซอร์ไพรส์นะคะ ว่าครูเขาจะมาสอนวิชาอะไร กีฬาอะไร นะคะ อ่ะ สมบัติที่สามก็คือกระป๋องเขียวนะคะ กระป๋องเพิ่มพลังนะคะ จะทำให้เราเหนื่อยน้อยลงนะคะ มันมีเกลือและมีประโยชน์มากมายต่อคุกกี้ค่ะ ค่ะ คุณครูขอ เล่นแค่นี้นานๆก่อนนะคะ บ๊ายบาย โอเคค่ะ เจอกับครูอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวครูขอตบสแมัชรัวๆก่อน ตรงนี้นะคะเพดานต่ำ กระโดดไม่ได้ค่ะ ควรกดสแมัชให้ทันนะนักเรียนค่ะ นี่ไงคะ แล้วก็อย่าชนบ่อยด้วยค่ะ เมื่อกี้เกิดอาการอะไรนะคะ อ่า แลค แลคเตอรี่ค่ะ อันนะ อันนี้ก็ไม่กดสแมัช จาก แล้วก็ระวังนะคะ อย่าออกเสียงผิดจากน้ำส้มนะคะ ดูปากคุณครูให้ดีนะคะ น้ำส้ม ไม่ใช่น้ำส้วมค่ะ ถ้าเป็นน้ำส้วมมันอยู่ในชักโครกนะคะ แล้วชักโครกภาษาอังกฤษหรือห้องน้ำเป็น toilet ค่ะ ส่วน อีกคำหนึ่งที่ใช้เป็นห้องน้ำหรือห้องสุขาได้คือ restroom ค่ะ นะคะ ชักโครกห้องน้ำมีหลายรูปแบบค่ะ แบบ แบบเหยียบแล้วอุจจาระนะคะ แล้วก็แบบนั่งเหมือนเก้าอี้ค่ะ แล้วก็แบบเป็นของญี่ปุ่นค่ะ คล้ายๆอ่าง แต่ว่ามันอันเล็กค่ะ คล้ายๆอ่างอ่างอาบน้ำนะคะ ไม่รู้ว่าเขาใช้ยังไงค่ะ ซึ่งประเทศไทยมีแค่สองอย่างค่ะ ชักโครกกับ อะไรเขาเรียกอะไรไม่รู้ โถส้วมค่ะ ที่เอาไว้เหยียบนั่งอุจจาระนะคะ สำหรับใครที่กำลังรับประทานอาหารอยู่ก็ขอประทานอำไพรด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ไพรแปลว่าป่านะคะ ไพรมีพงพนาอะไรก็แล้วแต่แปลว่าป่าค่ะ อ่า ส่วนเจ้าหนูมิกกี้เมาส์นี่ชอบวิ่งเข้าไปในดงพนาไพรซะเหลือเกิน จนเพื่อนสนิทครูที่อยู่ในป่าจับได้พอดีไม่งั้นมันคงหนีไปไกลแล้วค่ะ มันก็คือมันวิ่งเร็วมาก ทั้งที่ตัวเองมีกี่ขานับก่อนหนึ่งสองขา สองขาเท่านั้นค่ะ หนูบ้านไหนคะ มีสองขาค่ะ ลืมกดสแมัชอีกแล้วค่ะ กรุณาอย่าทำตามครูนะคะ ไม่กดสแมัชมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยค่ะ ต้องกดสแมัชอย่างนี้นะคะ อ่าค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขออ่า ขอแนะนำการถอดไซโบที่ถูกต้องนะคะ กดอย่างนี้ค่ะ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ใช่ซับเมื่อไหร่ล่ะคะ อ่า วันนี้คุณชีสเค้กนะคะ อ่าสำหรับสำหรับ กะการโหลดแพทครั้งใหม่นะคะ มันเพิ่มมีเพิ่มสมบัติ Evolution แบบใหม่เข้ามาค่ะ มีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูหลังทำการ เล่นมุกฮาๆก่อนนะคะ อุ๊ย เสียงปิดเลย <laughs> ติดเลย ติดคุกกี้แล้วซ้ำ ตบรัวๆแป๊บหนึ่งนะคะ ผับ นี่ค่ะ นี่คือตัวนำโชคของคุณครูนะคะ ไอ้เพื่อนนำโชคสิ ก็คือมิสเตอร์แฟรี่จังนะคะ เห็นไหมคะ พอพูดถึงเขาปุ๊บหายปั๊บเลยค่ะ ก็คือเขาขี้อายนะคะ ขี้อายแล้วก็ชอบขี้งกแล้วก็ชอบไร้ยางอายด้วยค่ะ ไร้ยางอายไม่เกี่ยวนะคะ ฮ่า นี่ค่ะ คุณครูที่จะมาสอนถัดไปคือคุกกี้ คือคุณครูเชียร์ลีดเดอร์นะคะ แต่ขอขอปิดบังชื่อของเขาไว้ชั่วครู่ค่ะ โพเพโพพะ สำหรับนี้ก็ สำหรับตอนนี้ก็รอฟัง เพลงร้องจากปากสดๆไปก่อนนะคะ อะค่ะ อ้าว มาอีก ยังไม่มาอีก มาสิ มาสิ อ้าว ไม่มาอีก มาสิ มาสิ อ้าว อ้าว ยังไม่มาอีก เออ มา มา อ้าว สำหรับคาบการสอนของ ครูนะคะ เอ๊ะ ครูชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้ ครูจำชื่อตัวเองไม่ได้แล้วค่ะ ก็พอดีครูเป็นโรคอัลไซเมอร์นะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อเชียนามินะคะ จะมาสอนวิชาเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ นี่คือคณะของครูนะคะ ชื่ออะไรกันมั่ง บอกสิ ชีสค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ บลูเบอรี่ค่ะ โซดาค่ะ โมกาโมกาค่ะ อะไรนะ โมคาโมคาค่ะ อ๋อ นะคะ ครูเป็นครูพละศึกษาสอนวิชาเชียร์ลีดเดอร์นะคะ ผู้เป็นที่เชียร์ที่ดีต้องทำการกระโดดเสมอนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เอาคณะออกมาค่ะ จะคณะก็จะมาเต้นรำวง เอ้ย เชียร์ลีดเดอร์นะคะ ไม่ได้เต้นรำวงค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อเชียร์นามินะคะ จะมาสอนวิชาเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ นี่คือคณะของครูนะคะ ชื่ออะไรกันมั่ง บอกสิ ชีสค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ บลูเบอรี่ค่ะ โซดาค่ะ โมกาโมกาค่ะ อะไรนะ โมคาโมคาค่ะ อ๋อ นะคะ ครูเป็นครูพละศึกษาสอนวิชาเชียร์ลีดเดอร์นะคะ ผู้เป็นที่เชียร์ที่ดีต้องทำการกระโดดเสมอนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เอาคณะออกมาค่ะ จะคณะก็จะมาเต้นรำวง เอ้ย เชียร์ลีดเดอร์นะคะ ไม่ได้เต้นรำวงค่ะ พยายามกระโดดให้บ่อยๆนะคะ คณะจะได้ออกมาค่ะ ถ้าใครกระโดดนิ้วเดียวแล้วไม่เปลี่ยนเป็นการกระโดดสองนิ้วก็ได้นะคะ นี่ค่ะ พอเป็นหลุมก็ควรกดกระโดดหนึ่งนิ้วนะคะ ไม่ควรกดกระโดดสองนิ้วค่ะ เราเล่นเยอะก็อย่าลืม R tag ด้วยนะคะ แอคท่าค่ะ ควรกระโดดไว้สม่ำเสมอนะคะ ควรกระโดดให้สม่ำเสมอนะคะ มาดูกันค่ะว่า อ่า ตามช่วงของครูมาแล้วค่ะ น่ะ พูดถึงเขาไม่ได้อีกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขามาก็ไม่ควรพูดถึงเขานะคะ เขาจะหายไปอย่างรวดเร็วค่ะ อ่ะนะคะ เออเขาเป็นคนขี้อายกับที่ครูอะไรนะคะ ครูก็จำชื่อครู คนนั้นไม่ได้ค่ะ ที่มาสอนพวกเธอก่อนหน้านี้นะคะ ครูก็จำไม่ได้ ครูก็เป็นโรคอัลไซเมอร์เหมือนกันค่ะ อ่ะนะ ค่ะ ชื่อตัวเองครูยังลืมแล้วเลยค่ะ บอกแล้วก็ลืมค่ะ อันนะคะ จำที่สอนได้ไหมคะ กระโดดให้สม่ำเสมอเพื่อให้คณะ คณะเชียร์ลีดดี้ เอ้ย เชียร์ลีดเดอร์ออกมานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชนหนึ่งที ชนตลอด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 หนึ่ง รอละฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่ใด ตกหลุมกัน ตกหลุมกันลงไป สำหรับนี้ สวัสดีค่ะ จบไปแล้วนะคะของกับสำหรับการเรียนทั้งสองคาบของครู ครูอะไรนะ จำไม่ได้เหมือนกัน คนแคสก็เป็นอัลไซเมอร์ด้วย <laughs> กับครูอะไรก็ไม่รู้ เออ ครูเชีย ครูเชียร์ลีดดี้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ครูคนแรกนี่ชื่ออะไร ก็ไม่รู้นะครับ ทำไม่ได้ ลืมเอง นี่ครับ สมบัติอีโวที่มาใหม่ แล้ว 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 แล้วอย่าโหลดช้า เร็ว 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 เข้ามาสมบัติ อ่า เอา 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 ครั้ง ครั้ง โหลดข้อมูลครั้ง นี่ครับมาใหม่ นี่ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ถึงตรงไหนอ่ะ ของคุกกี้ถึงตรงนี้ค่ะ ส่วนของเพจก็ตั้งแต่ ตรงนี้ครับ จนถึงตรงนี้เลย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โปรดติดตาม ตอนต่อไปครับ ส่วนฮาของคุกกี้รัน โรงเรียนคุกกี้ เสนอตอนโรงเรียนคุกกี้ คุกกี้อักษรศาสตร์นะครับผม สวัสดีครับ